สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผม สิ้นสุดไปแล้วนะครับสำหรับ stage event หรือว่า stage วิ่งนั่นเอง เดือนเนี่ยจะพิเศษหน่อย ขนนกผมมีเยอะ ผมวิ่งไปเลยครับ สิบ ล้านคะแนน จบลำดับที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม ผมเนี่ยจะล่าคัมภีร์ด้วย คัมภีร์เนี่ยมีน้อยนิดมาก คัมภีร์ขาดแคลนมาก ได้คัมภีร์มา ห้าร้อยหก เฟี้ยวครับผม เดี๋ยวไปกดรับของรางวัลกันนะฮะ อยู่ในกล่องของขวัญ นี่นะครับ ของรางวัลที่ได้จาก stage event นะฮะ เดี๋ยวผมจะกดรับทั้งหมดเลยนะ คัมภีร์ห้าร้อยหก เอาละ ได้คัมภีร์ไปสลับ option แล้ว กดรับของรางวัลเกลี้ยงเลยนะฮะ เปิดกล่องนี้แป๊บหนึ่ง โอเค โอเค คะแนน F แป๊บหนึ่ง รับกดรับไปลูก โอเคครับ คะแนน F โอ้ ตันเลยอ่ะเนี่ย กระป๋องนิดนึงอ่ะ ไหนไหนก็ตันละ กด F อีกรอบ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูเกียร์แปดดาวของผมนะ เข้าไปดูเกียร์แปดกัน เอาไว้นี่นะครับ ทีมป้องกันเลย เดี๋ยวผมจะเล็งเกียร์แปดไว้อ่ะ เกียร์แปดของผมเนี่ยมีทั้งหมดสี่ชิ้น อยู่สี่ชิ้นนะครับ เกียร์แปด เอาชิ้นแรกตรงนี้ก่อน ขวาน นี่นะ option ผมเลือกเป็นต้าน skill นะครับ ออกมา ชิ้นถัดไป ปืนครับ option เลือกเป็นต้าน skill เอาละ เฟี้ยวฟ้าวครับ เกียร์แปดดาวนะครับ แส้มังกรคามปีใหม่ option ก็เลือกเป็นต้าน skill เช่นเดียวกัน และชิ้นล่าสุดที่เพิ่งได้มาครับ มีดจันทาครับผม มีดรัศมีจันทา จะเอาคัมภีร์ที่ได้มาเมื่อกี้ สลับตรงนี้ครับ ลดระยะเวลาที่สร้าง ranger ใหม่เนี่ยไม่เอา จะเอาต้าน skill ครับ ผมจะหาเจอหรือเปล่า กดเข้าไปครับ สลับ option คัมภีร์เราได้มาเมื่อกี้ห้าร้อยนิดๆใช่ไหมณตอนนี้ผมมีคัมภีร์เท่าไหร่ หกร้อยสามสิบสองเลยนะ เอาละ รวมกับจบ stage วิ่งเมื่อกี้ห้าร้อยกว่านะครับ มีหกร้อยกว่าแล้ว เพื่อนๆคิดว่าผมจะรีหาค่าต้าน skill เจอหรือไม่ มีต้าน skill อยู่นะครับผม มีดรัศมีจันทราอยากได้ค่าต้าน skill มาก จะเจอหรือเปล่าพี่อาร์ตจะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะ ตรงนี้นะครับ กดรีไปมา ต้านกิว ยังไม่เจอยังไม่เจอครับ ไปต่อนะฮะ ยังครับ มันบังนะเราเราโยกมาทางนี้ดีกว่าอ่าหาค่าต้าน skill ให้เจอนะครับผม ต้านกิว ยังนะครับยังไม่เจอนะครับผม คัมภีร์เหลือห้าร้อยสี่สิบสอง ไปต่อฮะ เวทเลยนะ damage แรงนะ แต่ยังไม่ชอบ จะเอาต้าน skill ครับ เรามาสายต้านนะ ต้านร้อย ระยะโจมตีไม่ใช่นะครับผม คัมภีร์ คัมภีร์ก็ลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ ความแม่นยำไม่ใช่ครับจะเอาต้านต้าน skill อยู่ไหน จะเจอหรือเปล่า เวทโจมตีอีกแล้ว ต้าน skill มายังครับ เหลืออีกสิบรอบสุดท้ายครับผม จี เอ็ม จะเล่นตลกกับพี่อาร์ตหรือไม่ ระยะโจมตีโอ้โหเฉียดไปเฉียดมานะครับต้าน skill มันมีนะเออ เหลือสองร้อยกว่าคัมภีร์แล้วว่าสองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับผม พลังชีวิตโอ้โหพระเจ้า เอาต้านให้พี่อาร์ตหน่อยเฮ้อะ จี เอ็ม โอ้ โอ้ ยังไง จี เอ็ม เอ๋ย จะเล่นตลกกับพี่อาร์ตใช่ไหมเนี่ย สี่รอบสุดท้ายจะเจอต้านหรือไม่ โอ้ ยังไงวันนี้ โอ้โห โอ้โห และนี่คือรอบสุดท้ายนะครับ วิ่งสิบล้านเพื่อเอาคัมภีร์เยอะๆยังไงเนี่ยรอบสุดท้าย เอาเว้ยเดี๋ยวรู้เลย รีไปรีมาได้ค่าเดิม ลดระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่ ตามนั้น ตามนั้นโอ้เอ๋ย หมดนะครับคัมภีร์พี่อาร์ตเกลี้ยงแล้วนะครับผม คัมภีร์เหลือสองเจ้า วิ่งรอบหน้า ค่อยว่ากันใหม่ เอาวะ มันหา สลับ option ไม่เจอก็ข้ามไปแล้วกันนะครับไหนๆก็เข้ามาแล้วกด skill บวกเลยแล้วกัน skill บวกขนนกฟินิกซ์ มีพอมีอยู่ กด max ไปเลยครับ max ไปดี max ไปเลยนะครับ เอาละ มีดรัศมีจันทรากด skill บวกเข้าไป ใช้ขนนกฟินิกซ์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้จะเสริมฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่นะครับ ของพลังชีวิตนะครับต่อหนึ่งวินะ โอเค ตามนั้น option ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ skill บวกทำงาน skill บวกขึ้นค่า max แล้วนะฮะเป็นเขียวๆนะฮะ max เขียวเลย โอเค เกียร์แปดดาว โอ้โหถ้าได้ต้าน skill มานะ จะกลายเป็นต้านร้อยเลยล่ะ โอ้โห หลบ skill นะตอนนี้หลบ skill เก้าสิบ ต้าน skill เจ็ดสิบ เสียดายถ้าได้ต้านมานี่ต้านร้อยทันทีครับผม แต่ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ใช้แค่นี้ไปก่อนบอส โอ้โหรีไปรีมาได้ค่าเดิมครับผม สุดเฟี้ยว มาดูเกียร์ที่ผมใส่ให้นะครับ บอสนะครับมีดรัศมีจันทรานะครับผม โล่จันทรานะครับผม สร้อยโอมนะครับ ดู skill บวกนิดนึงนี่นี่ skill บวก เสริม skill หนึ่งนะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิต N เปอร์เซ็นต์ เนี่ย N เนี่ยมันก็คือไปแบบว่าไปเสริมนะนะ เสริมจากอันเดิมเนี่ย skill เดิมของเขาอ่ะคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว skill บวกของเราเนี่ย บวก max มันไปเพิ่มอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เอา สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปรวมกับของ skill เดิมของเขาคือ สามสิบ ก็คือฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะตอนนี้นะครับเพื่อนๆน้องๆบางคนงงไงว่า N เปอร์เซ็นต์ คืออะไร ก็เอาอันใหม่เนี่ยไปบวกกับอันเก่าไง เข้าใจ <laughs> ไม่ยากครับไม่ยาก มันเป็น skill buff นั่นเองยุคทอง มา อยากจะรู้ว่ายุคทองยังไง test นิดนึง stage หลักครับเดี๋ยวผมจะปล่อยบอสนะครับ ถ้าได้ต้าน skill นี่ต้านร้อยทันทีนะครับเสียดายนิดนึงนะครับ ต้อง ไล่ล่าหาคัมภีร์ใหม่ก่อน เอาแล้วเน็ตหน่วงเลยฮะ คนเล่นเยอะคนเล่นเยอะเกมดีเกมฮิตเกมเนี่ยกำลังฮิตเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมจะตะลุยด่านนี้ฮะ สี่สามศูนย์อ่า จัดด่านสูงๆเลยครับ ด่านนี้ค่อนข้างใกล้นะผมอัดน้ำแข็งไปก่อน บอสลงมานะครับแร่บอสหนึ่งเก้าสามนะครับเอา มัน auto เลยวะ นี่ไงบอส บอสออกมา buff ลูก buff เป็นเงินนะครับ เฟี้ยวเฟี้ยวบอสออกมาลูก buff buff เงินครับผม เงินโอเค ออกมา buff นี่ยุคทอง skill ยุคทองนะครับผม skill buff เขาเท่นะส่วน skill damage ก็ อย่างที่เพื่อนๆรู้ครับแรงรุนแรงอยู่แล้วล่ะตัวเนี้ยไม่ห่วงเลยครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่ามีแบบว่าเก้าดาว max นะ โอ้โห ไอ ดี ผมนี่แบบสุดเก่งเลยแหละสุดเก่งเลย เอาละเดี๋ยวไป พี วี พี บ้างนะครับผม เจ้าบอสบอสมืดน้องเล็ก ทีมแรกที่เจอ ไม่มีตัวบิน หวดเลยครับ ที่ว่าน้องเล็กเพราะว่า ดูเพื่อนๆทั้งทีมนะครับร่างเก้าดาว กันหมดเลยนะครับยกเว้นบอสด้วย <laughs> ผมนี่อวยบอสใหญ่เลย รอรอเลยรอจุติครับเก้าดาว max ทันทีนะครับ ขาดกบชมพูอีกไม่กี่ตัวแล้วล่ะ ไปครับลุย สู้เขานะลูก ดูแลบอสด้วยนะทุกคน ดูแลบอสมืดกันด้วยนะทุกคน เอาละ พัดมาพัดกลับไปเลยครับ เสียวเหลือเกินเล่นหน้าป้อมเนี่ย ยังไงยังไง ยังไงล่ะวัยรุ่น สู้เขาลูกสู้เขา กดอมตะ น่าจะวินแล้วล่ะทีมเราหนาแน่นโอเค หนาแน่นหน้าป้อมแล้วเนี่ย ยังไงก็ชนะ ท้องฟ้าสดใสครับลุยกันต่อครับผม รอบนี้เจอตัวบินนะครับ ไอตัวเนี้ยแสบนะ มันเสกเราด้วยนะครับผมนี่เนี่ยเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูเก้าวิโอ้โห สุดยอดครับ พูดซานต้า เดี๋ยวรู้เลย ฝั่งผมจะเป็นต้นคริสต์มาสจิ๋วหรือเปล่า เอาละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ สู้เขาลูกสู้เขา ผู้ซานต้าบินมาแล้ว ผู้ซานต้าไปเฮ้ยผู้ซานต้าอยู่หน้าป้อมเราแล้วครับ เอาเนี่ยดูดูฝั่งผมเป็นต้นคริสต์มาสนะ เป็นต้นเนี่ยต้นคริสต์มาสจิ๋วเต็มเลยนะครับฝั่งผมเนี่ย โอเค แต่พื้นดินเราแน่นกว่าพื้นดินเราแน่นกว่า ทางอากาศเราสอยไม่ตาย <laughs> หมากลุกเราสอยไม่ตายเลย โอ้โหอึดมากนะครับไอตัวบินเขา เจอบอสแม็กนี่อนาคตผมจะเป็นแบบนี้แหละเก้าดาวแม็กนะฮะ เฟี้ยว อืม โอ้ทีมนี้โปแน่นอน โปหรือเปล่าน่าจะโปนะ หวดเลยชอบตีโปนะครับ เกียร์แบบนี้ขึ้นมาร์ทได้เลย พี่ก็งงเหมือนกันอ่ะหวดเลยครับ อืม ไป ยิงไปลูก พาบอสมาโลดแล่น อืมลุยไปครับ สายบินสายบินโอเค สายบินดุใช่ไหมเขาเรียกสายบินดุ เกียร์แบบธรรมดาธรรมดานะครับแต่สามารถขึ้นลีกมาได้นะครับ สุดตึง ไปต่อ เจอซ่อนเลนครับข้ามไป เจอตัวบินโหดอีกแล้วครับเก้าดาวแม็กแทบทั้งทีมเลยครับผม อ่ะลุยครับไปสอยตัวบินกันอีกสักรอบนึงแต่รอบนี้เป็นพูดฤดูหนาวนะฮะโคนี่ สุดเฟี้ยวตัวเนี่ย อ่ะไป สอยบินกัน เดี๋ยวรู้เลย ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะตัวบินตัวนี้ก็น่ากลัวนะฮะ น่าจะเป็นเป็นตัวบินโนหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย โหนี่แสงเนี่ยครับบินอย่างนี้นะฮะ มันบินเร็วด้วยนะ เอาละ สู้เขาเราวัยรุ่น บินมาเต็มเลยครับยานงานเข้าแล้วครับเออดีดไปดีดไปลูก มากลุกดีดไปนะลูก พื้นดินเราชนะอยู่นะโอเคทางอากาศไม่ต้องห่วงครับหายหมดครับหายเกลี้ยง หมากลุกเราเอาอยู่โอเค สบายสบาย ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้โห ทำไมโซนนี้บินดุกันจังนะครับ ดูดิ ใส่ตัวบินสองตัวเลยครับ อัปเกรดธาตุด้วยรองเท้าใหม่ครับ เฮ้ย แต่เขาเอาอัปเกรดธาตุออกไปครับ ใส่ หลบ skill นะฮะ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เราลองลองลองไปเผื่อเขามีสูตรอะไรหรือเปล่า ไปหวดดูหวดดู สอยตัวบินด้วย รอบสุดท้ายนะครับ ขนลุงผมหมดแล้วรอบนี้ ก็ผมนึกว่าอัปเกรดธาตุนะเนี่ย ตอนแรก รองเท้ามืดอะรองเท้ามืดใหม่นะครับ อุ้ย โดนพายุพัด จับแข็งแต่ต้นเกมนะครับ ผมพัดกลับก่อนนะฮะ จับน้ำแข็งคืนดิ เอาละ ลมลูกถล่มอ่า เรียบร้อยครับผม ใช้ไอเทมถูกจังหวะจะโคน ชนะได้ เฮ้ย เสียดายเขารีค่าอัปเกรดธาตุออกไปนะครับ เนี่ยทีมเนี้ย ไหนนะบอสมืดอยู่ไหนวะ อู้ เกียร์ปืนไรเฟิลก็เยอะนะเนี่ย เฟี้ยวครับ เนี่ย กว่ากว่าจะเจออัปเกรดธาตุอีกรอบมันจะต้องเสียคัมภีร์อีกเยอะแค่ไหน ใช่ไหมไม่น่ารีเปลี่ยนเลย เพราะว่าตอนเปิดมาเขามีค่าอัปเกรดธาตุให้อยู่แล้วถูกไหม เออเขาไปเปลี่ยนนะครับ รองเท้าบูท โอ้โหขนาดผมนะ ผมจะรีหาค่าต้าน skill อะ ยังหาไม่เจอเลยครับ คัมภีร์หกร้อยกว่าหาไม่เจอครับผมโอ้โหดูสิ option เกลี้ยงคัมภีร์เกลี้ยง รีไปรีมาได้ค่าเดิม พี่อาร์ต โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย